ความรู้สึกเหมือนถูกเอาเปรียบแบบซ้ำซากนะคะ แต่ก็ไม่หลาบจำค่ะ นิวอยากทานข้าวหลามเนาะ ซื้อข้าวหลามแบบเป็นข้าวเหนียวดำมา กะทิ ถั่วดำ คือทานมานะคะ เกือบหมดกระบอก มีถั่วดำอยู่เพียงแค่ อันนี้สองเม็ด สามเม็ด ถั่วดำสี่เม็ด คือถามหา รสชาติของกะทิไม่มีเลยนะคะ มีแต่เกลือค่ะ ความรู้สึกเหมือนเกลือ เค็มๆ รีวิว เช่นดม ยูกะ คุณสามีถามว่าทำอะไร ข้าวหลามนี้ซื้อมานะคะ แพ็คหนึ่งสามกระบอก ราคาถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อยสี่ บาท ถั่วดำนะคะ ในนี้นะคะ มีเพียงแค่ หก เม็ดเท่านั้นนะคะ คือไม่หลาบจำอ่ะ ไม่หลาบจำ ทั้งๆที่รู้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะซื้อแบบข้าวเหนียวขาวมา จะได้เห็นชัดๆ คือบางทีก็รู้สึกเหมือนแบบว่า โรงงานที่ผลิต ขนมไทยอาหารไทยนะคะ แช่แข็งที่ส่งมาเมืองนอกเนี่ย ความรู้สึกเหมือนแบบว่าใจร้ายใจร้ายกับคนไทยในต่างแดนมากๆค่ะ ค่าครองชีพก็แพงอยู่แล้วนะคะ ข้าวหลามก็แพงอยู่แล้ว จะเพิ่มกะทิเพิ่มถั่วให้สักหน่อย ให้ชื่นใจนะคะ สำหรับคนไทยในต่างแดนที่คิดถึงอาหารไทยนะคะ แม้แช่แข็งก็ยอมทาน ทั้งๆที่ทราบนะคะ อาจจะโดนถูกหลอกซ้ำซากแต่ก็ไม่หลาบจำ ใจร้ายจังเลยอะ ทำไมใจร้ายขนาดนี้คะ เห็นใจคนไทยในต่างแดนมั่งค่ะ คิดถึงอาหารไทยเนาะ แล้วมาเจอแบบเนี้ย เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ?